เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็มาอยู่กับผมเอก XZEET อีกเช่นเคยนะครับกับสวัสดีคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องเอก XZEET นะครับผมก็สำหรับวันนี้เราก็จะมาเล่น Azar จีบสาว อี พี ที่สิบสามนะครับผมผมมา เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อน นะครับผมก็สำหรับใครที่ เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดไลค์ไว้ก่อนนะครับวันนี้ผมขอยอดไลค์สักประมาณห้าสิบไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามกดไว้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อไม่เป็นการพลาดคลิปของผมในคลิปต่อๆไปนะฮะก็กด กดกระดิ่งกันเข้ามาด้วยนะครับผมก็มาเพื่อไม่เป็นการรอช้านะครับผมถ้าเกิดมีคำหยาบหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยครับผมไปเราไปเริ่มกันเลยไป ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขา เราเหตุใด เราจึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ สู้ทุกอย่างทุกการก็ทำเพียงหวังให้เธอ
ว่าไง
หันมาเจอเธอหันมาจ้องมองและลองสนใจ
เธอ ทำ เธอเธอ
และตอนสุดท้ายก็คงต้องตายในตอนจบไม่มีใครพบไม่
อันนี้นะครับ
ครับ
เปลือก
ลองคิดถึงหนูสักครั้งเธอเพียงไม่มีใคร ขอถามพี่หน่อยได้ไหมในใจไม่รู้บ้างเลย แป๊บหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมีเพลงร้องให้ฟัง
ฮะ โอ้ยพี่หล่อจังเลยอ่ะ ไอ้มีนไม่ต้องเลยสวัสดี
ลองคิดถึงหนูสักครั้งจะเพียงไม่มีใคร
อุ้ย เราควรจะ
ขอถามพี่หน่อยได้ไหมในใจไม่รู้ บ้างหรือ
ไม่ต้องมึงอ่ะ
ยัง เปิดใจให้หน่อยได้ไหมเธอพี่ก็คิดเหมือนกัน
พี่เพื่อนหนูมันลาด ไอ้
แค่เห็นตอนพี่จะยิ้มหนูก็ละลายทั้งหัวใจ
อุ้ยเสียงก็เพราะ
อืม สวัสดีครับ
น่ารัก
ชื่ออะไรนะชื่ออะไร
พี่อายุเท่าไหร่คะ
อายุสิบหกเองเรียกพี่เลยเหรอ
หนูสิบสี่เอง
อ๋อ โอเค
อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่ อยู่จังหวัดเชียงรายครับ
อุ้ยพี่อยู่ใกล้กันนะหนูอยู่เชียงใหม่
ใช่เหรอโห
ใช่ใช่
มันเป็นพรหมลิขิตให้เราอยู่ใกล้กันไง
เอ้ย
<laughs> อยู่กันกี่คนเนี่ยเห็นได้ยินเสียงคนหนึ่ง
หืม
อยู่กันกี่คนครับ
พี่พี่เขาพูดดีอยู่สองคนค่ะ
อ๋อ
เพื่อนหนูมันล่างพี่ดูมันพี่ดูมัน
อะไรของมันก็ไม่รู้พี่ดูมัน
พี่พี่หล่อจังเลยพี่เหมือนพี่หน้าเหมือนผัวหนูเลยอ่ะ
อย่าไปว่าเพื่อนแบบนั้นโอ้โห
พี่พี่ความมาเป็นผัวหนูมากกว่านะพี่มันล่างต้องยุ่งกับมัน
มัน
ใช่พี่
เดี๋ยว
มึง
อยากเอา
เดี๋ยวนะ
ไม่คือมึงสนใจคนที่มึงสุ่มได้ก่อนไอ้เหี้ยอย่ามายุ่งกับกู
แล้วชื่ออะไรอ่ะเนี่ยชื่ออะไร
เหรอ
หนูชื่อมินพี่หนูชื่อมินนะ
หนูชื่อสุ
สุเหรอสุวรรณาหรือเปล่าสุวรรณา
พี่พี่หล่อ ฮะ
ชื่อสุวรรณาใช่ไหม
ใช่
อุ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
มึงไม่เขาอ่านชื่อมึงไง
<laughs> โอ้แม่สุวรรณาฉันอยากขอโทษเธออย่างไร
พี่ชื่ออะไรเนี่ยอะไร เอ็น
โอ้แม่สุวรรณาลืมเธอไม่ได้ตอบอย่างไหม โอ้แม่สุวรรณา ขอโทษที่ทำเธอเสียใจ
พี่ทำไมพี่ทำไมพี่ต้อง
อ่า ทำไมพี่ไม่ร้องเพลงเป็นชื่อหนูฮะ
<laughs> ก็พี่ไม่รู้จักชื่อหนูอ่ะ
อุ๊ย
เดี๋ยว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 
ขอโทษ
ที่ไหน ไม่ใช่นางเอกเอวีหนังโป๊อีสัตว์
ไอ้บิน
รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนนั้น ความทรงจำก็เข้ม
เจอกันในเอซ่าไงพี่พี่จำไม่ได้เหรอคะ
ไอ้บิน
พี่พี่จำไม่พี่จำหนูไม่ได้จริงๆเหรอ
จำได้ดิหนูอยู่
หนูเคยเป็นเมียพี่เมื่อสี่ปีที่แล้วอ่ะ
โอ้โห สี่ปีที่แล้วพี่ยังดีดลูกแก้วอยู่เลยหนูเอ้ย
สี่ปีที่แล้วเรายังจับมือเดินจูงมือกันอยู่เลยนะพี่
อืมในฝันหรือเปล่าอันนั้น
เราไป
อ้าวว่าเราคุณสุ่มได้ใคร
ในฝันหรือเปล่าอันนั้นอ่ะ
เราเรายังไปดูหนังด้วยกันอยู่เลยอ่ะ
อ๋อเรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไรจำได้จริงต้องต้องรู้จักชื่อเรื่อง
ที่รักจะจำไม่ได้
มึงเขาหวัดดีมึงเนี่ยมิ้น
อะไรอะไรเข้าใจกันหน่อย
อืม อ่ะ
พี่ดูสิหนูไม่เคยเจอคนหล่อๆเลยอะแล้วดูเพื่อนหนูเจอพี่โอ้โหพี่หล่อมาก
แล้วอันนี้ เฮ้ยพี่ก็ไม่รอ พี่ไม่รอหรอก
หล่อแบบโคตร
Okay. Yeah.
โคตรหล่อเลยอะ
มัวแล้ว
หนูเจอแต่พวกแบบ ไม่หล่อเลยอะ
พี่ว่าหนูมันลาด
ลั่นถึงลั่นก็เมียเธอนะเหรอ
<laughs> ร้ายกาจจริงๆเด็กสมัยนี้
อืมอะไรกะดูมีดูมันอะไรกะ
อืม
หน้าหม้อเพื่อล่อเธอนะที่รัก
เจ๊แก
คุยกับคนที่มึงสุ่มได้ก่อนกูสงสารเขาไว้ที่ยังไม่คุยกับเขาเลยอะ
ขอไลน์ได้ปะ
ใช่
ไลน์เธอไปจนตักอะ
อุ้ย อุ้ยพี่ จะให้ไลน์พี่นะเนี่ยเอาพี่เล่นมุกเลยนะ
ขอเฟซขอเฟซขอเฟซขอวาร์ปหน่อยขอเฟซหน่อย
เฟซโดนแฮก
เออพี่เฟซหนูเพิ่งโดนแฮกอะอะไรไปก่อน
เอา ไปโดนแฮ็กได้ไงอ่ะ
เออทำไม
เออมันโดนแฮกอะ
โอ้แย่เลย
พี่เล่นไลน์ปะ
แย่เลย พี่
พี่เล่นไลน์ปะ
พี่พี่เล่นแต่เฟซอะดิ
เออสวยเกิน อุ้ยเอาเฟซหน่อยก็ได้
เอา
เอาเฟซที่แบบนั้นเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่มีอะไรจะบอก รู้จักยูทูบเบอร์ปะ
ไม่
ยูทูบเบอร์คนไหน
นี่ไงคนนี้ไงไปติดตามช่องได้นะตอนนี้ทำคลิปอยู่
อ้าวพี่เป็นยูทูบเหรอ อ้าว ช่องอะไรอ่ะ
อ่าเดี๋ยวให้ช่องให้ช่องไปติดตาม
อุ้ยพี่อยู่ดีพี่จะมาอัดคลิปหนูอย่างนี้ไม่ได้นะ
<laughs> เราติดตามชมเลยวันพรุ่งนี้มะรืนเมื่อวาน
พี่ โอ้ย มิน มึงเล่นมุกอะไรไปบ้างเนี่ย
ผมไม่มีอะไรหรอกน่ารักน่ารักขำๆใช่ปะล่ะ
เออน่ารักน่ารักขำขำ
โอ้พี่มันไม่ขำเลยมันไม่น่าขำตรงไหนเลย
แล้วจะกินน่ารัก
ไม่เป็นไรถึงแม้พี่จะทำร้ายหนูแต่หนูก็รักพี่นะ
โถ่
มินดูมึงเล่นมุกที่เขาจะเอาไปลงยูทูบมึงก็น้องไม่อายเขาเลย
คนนี้นี่มุกเยอะจริงๆไม่ต้องอาย <laughs> คน YouTube ชอบจะตายแบบเนี้ยใช่ปะ
หน้ามุด
โอ้เปิดหน้าเปิดหน้าดีน่ารักจะตาย
รักจะตาย
ไปไกลๆเลยไอ้ผู้ชายหลอกลวง
เฮ้ย
ไม่รักแกแล้ว
มึงไม่ต้องเลยมิน คนยูทูบพี่เขาดี
งั้นพี่ไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
บายไปติดตามช่องด้วยนะ
นั่งลงดีๆนะ
ฮะ
ขอชื่อนี้ดูก่อน
ใน
กูแคปแล้วกูแคปแล้วบ๊ายบาย
ในในวิดีโออ่ะในคลิปอ่ะมีชื่อมีเฟซอยู่มีเฟซอยู่ไปติดไปไปกด add ได้
น่ารักอะไปแล้วบ๊ายบาย
ครับ
ขอตัวที่เขาไปเป็น
มาเล่นกินกองสลังกองแกงมาลงมาแดงมาปะลองปองแปงงงแงงงงแง
หัวเราะอะไร
อ้าวอันนี้อันนี้เอามีคนอยู่อ่ะเนี่ยเอานึกว่าไม่มีคน เย็ดแค่ น่ารักด้วยอืม ไม่ใช่ว่าน่ารักแต่แรก
น่ารักจัง
อันนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เซล เก้าวันอ้วนอ่ะอายุสิบเก้า
จริงปะเนี่ยหน้าเหมือนเด็กชิบหาย
เก้า เอกเหรอ แก่แล้วนะ
เออ โอ้ งั้นเดี๋ยวผมร้องเพลงนี้ให้ฟัง ลองคิดถึงหนูสักครั้งจะเพียงไม่มีใคร ขอเธอเพียงหน่อยได้ไหมหาอะไรนะ
เธอดีดแล้วเราไม่ได้หรอ เธอดีดแล้วเราร้องไม่ได้หรอก
เอาได้มา
เอาเพลง เอาเพลงของครูเต้ยอ่ะ
เพลงอะไรเหรอ
เพลง
ก็เข้าใจ ในวันนี้บ่มีเจ้าไว้ใช่เพลงนี้ปะ
น้องแก้วก็ ทำจากไกล
เจ็บใจได้มันเจ็บใจได้คือจังสิตาย
จาก
บ่อาจให้ ลบเลือนจากใจได้ ใครโทรมาวะ
เราเขิน
เอา
เราต้องมาเจอกัน
อายุสิบสิบเก้าจริงเหรอเนี่ยทำไมหน้าเหมือนอายุสิบแปดเลยสิบหกสิบเจ็ดอะไรอย่างงี้
แต่งตัวเหมันเด็กหรือเปล่า
ไม่แบบผมสั้นด้วยไงผมสั้นด้วย
แต่งตัวเหมันเด็ก ผมสั้นไม่น่ารักหรอก
น่ารักดีโหสเปคใครหลายๆคน
ไม่มี ไม่มีคนเอา
ใช่เปล่า
เอาเฟซไปดูได้
ฮะ
เอาเฟซไปดูได้
เย้ มาเลยมาเลยต้องมาแล้วป่ะเฟซไปดูได้นะ
ได้ ไม่ค่อยชอบหน้าตัวเองนะ
น่ารักจะตาย
ไม่มันมันดูบวมๆมันดูกลมๆ
อืม นั่นแหละน่ารัก
ไม่มัน
หน้าเหมือนควายเลย
ฮะ
ควายจะรักไปจนติดคิดจะรักไปจนตาย เอาไม่ได้ฟังอีกโอ้โหจบเลยมุกกู
อันนี้คือเล่นมุกเหรอ คนใส่มันใส่อะไรก็อย่างนั้นแหละใช่ไหม
อืมใช่
คือเหรอ
ฉันก็แค่กลัวว่าจะมองไม่ชัดที่เธอพูดอาจจะดูไม่ได้นะได้โปรดขยับขาเธอเป็นโลตัว M I ออกช้าช้าให้เป็นโลตัว M เอาพี่จะ
คืออะไร
ยิ้มทำไมล่ะเออเนาะ
ไม่
ไม่ได้เขินก็แค่ยิ้มเหมือนกันไม่ได้เขินแค่ยิ้มเหมือนกัน
ไม่เคย ไม่ได้เขินแต่หลบหน้าคือ
ไม่ได้เขินเลยไม่ได้เขินเลย พี่ชื่อแมวเหรอ
อัน ชื่อใบเฟิร์น
เอาแล้วทำไมชื่อแฟนชื่อแมวเหมียวแมวน้อย
ที่จริงก็ตั้งว่าใบเฟิร์นนั่นแหละแต่มันง่ายไปดูหาง่ายไป
เอ้า
เอาง่ายกว่านี้
เอาง่ายกว่านั้น
ที่ตั้งชื่อเฟซว่าแมวน้อยเพราะตัวเองนิสัยเหมือนแมว
เย้ โอ้โหชอบแมวอยู่เหมือนกัน
แมวมันขี้อ้อน มันรักเจ้าของมันติดเจ้าของ
ยื้
เวลามีแฟน
ย
มันก็อยากมีแฟนอ้อน
มามาให้ผมเป็นเจ้าของปะ
ลองพี่ลองพี่ลองเปลี่ยนเปลี่ยน
โอ้แบบนี้น่ารักกว่าเยอะเลยไม่เอาแล้วแบบเมื่อกี้
ไว้ ก็แบบ สีมันก็ไม่ต้องเหมือนคนอื่นป่ะเออทำไมเราต้องทำ มี ติ๊กต็อก ด้วยนะเอาไหม
น่ารักจะตายติ๊งต้องอ่ะนะ เป่าเป่าใจตัวเอง ว่าฉันมาไกลเกินย้อนไปเหนื่อยแทบไม่ไหว
เอ๊ะไม่ดีเนาะเน็ต
ฮะ โหเน็ต
น้องอายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุสิบหกเอง
ไอ้ภาพคุยยาวแล้วกู
ไม่ ไม่พลาดโอ้
ค่ะ
ผมไม่แจ้งความแน่นอน
ไม่พาใช่ไหม เด็กอะไรวะเนี่ยรู้เรื่องด้วยเหรอ
อะไร อะไรไม่รู้หรอกแค่เคยเพื่อนเคยมีประสบการณ์ หยอกหยอก
มาเป็นผู้ได้แบบนี้ไม่น่าจะรอดแล้วนะ
ฮะ โหทำไมหน้าหน้าแบบผมนี่มันจะไม่รอดได้ไงเนี่ยโสดซิงกระทิงแดง
เอาไง ชอบตรงเนี้ยชอบตรงลูกกระเดือกอะ
ใช่เหรอผมอ่ะ ก็เด็ก
อยากดูดคอ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น <laughs> อยากโดนคอด้วย
น่ารัก
พี่ผมมีอะไรจะบอก
ไม่ปัดเหรอไม่ปัดเหรอ
มีอะไรจะบอกก่อนปัด
ใครจะปัด น้องเหรอ
มีมีอะไรจะบอกก่อนปัดไง
พี่ต้องบอกน้องหรือว่าน้องบอกพี่
ผม ผมผม
โอ้ย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ผมอ่ะ ทำคลิปอยู่
โอ้ยโกหก
<laughs> ทำคลิปอ่ะเข้าใจไหมทำคลิปอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เชื่อ
<laughs> งั้นเดี๋ยวช่องไปดูเลยเดี๋ยวเห็นตัวเองอยู่ใน YouTube อ่ะบอกเลย
โอ้ยไม่เห็นหรอกน้องโกหก
อี พี อี พี นี้น่าจะมีคนมาดูเยอะเจอผู้หญิงน่ารัก
วายละ
อ้าวไม่เชื่อเหรอก็ติดตามตั้ง
ไม่เชื่อ
สองร้อยโอ้โหไม่เชื่อได้ไง ไปดูเลย
ก็ติดตามตั้งสองร้อย
เออไปดูเลย
ต้องแข่งไปป่าว่าแบบเออเจอคนดังอะไรเงี้ย
<laughs> ต้องแคปไว้แล้ว
น้องที่โกหกอ่ะแต่ ขอเฟซต้องไปดูเฟซดีกว่า
ขอเฟซผมเหรอ
ไม่ขออ่ะ
เอ้าเฟซผมก็
ลากไป
เคฟเอาเฟซผมก็มีใน YouTube อ่ะ แคปยังแคปยัง อ่ะ
ไม่แคป
เก๊กท่าให้แคปแล้ว
ไม่ ไม่ได้จะแคป
เอาเก๊กท่าให้แคปแล้วนะเร็ว
ไม่ไม่แคปไม่เอาอะแคปทำไมไม่รู้จักกัน
โอ้โห พูดแบบนี้ช้ำใจเลยเดี๋ยวก็รู้จักกันแล้วปะ
พูดว่าเราจะอยู่อยู่จังหวัดไหน
อยู่เชียงรายครับ
ไอสัตว์อยู่ใกล้กูอีก
อ้าวใช่เปล่านั่นกะตัวอยู่ตัวอยู่จังหวัดไหนเนี่ยเชียงใหม่
เชียงใหม่ เชียงใหม่
เยสเมื่อกี้ก็เจอคนเชียงใหม่
แล้วก็เออ
อะไรอะไรอย่างอะไรอย่าง
อยู่ใกล้กันนี่เอง
อี
มามามาเที่ยวมาเที่ยวที่
เคยเคยไปอยู่นะเคยไปดอยสุเทพอ่ะ
โอ้
<laughs>
กอดมันจะใช่ไม่ได้น้องคือน้องต้องแบบพี่หมายถึงชวนเที่ยวผับอะ
โอ้โห หน้าตาแบบนี้ไร้กาจนะเนี่ย
ก็ใครพี่ก็สายแบบเฮฮาไง
เฮ้ย ผมไม่
เขาชอบคิดว่าพี่แบบเขาคิดว่าพี่แบ๊วมาก แล้วความแบ๊วของเราอ่ะมันไม่เข้ากับสิ่งที่เราทำอะกับในตัวเราอ่ะ
เฮ้ยมันไม่เกี่ยวใช่ปะเนาะ
ไม่เป็นคนที่แรงแต่งตัวแรงแล้วก็แบบสักอะไรเงี้ยแล้วคือแม่งเขาบอกเขาบอกพี่ไงว่าแบบน้องแม่งไม่น่าสักเลยวะเขาเสียดายผิวพรรณอะไรเงี้ย
แล้วแต่ความชอบใช่ปะเนาะ
ดำจะตาย ใช่มันแล้วแต่คนจะชอบ
ผมเข้าใจผมเข้าใจเดี๋ยวผมจะไปสักตรงนี้ <laughs> คือความชอบ
เอ้
อะไรก็เกินเนาะอะไรก็เกินเนาะ
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
อยากอยากสักแบบเนี่ย แขนอะแบบอืมหมัดมังกร
น้องน้องจะปั่นเราไม่ใช่เหรอ
ฮะ
น้องจะปั่นพี่เราไม่ใช่
เอาก็ก็พี่ชวนคุยอ่ะก็พี่ชวนคุยก็คุยต่อ
เอาก็ตอนนี้พี่ไม่ชวนเราน้องก็ต้องชวน
มดอ่ะพี่มดข้างหลังอ่ะมด มดคืออาณาคึงเฮ้ยรู้ทันด้วยเฮ้ยมันร้ายกาจจริง
มันคืออะไรคือ อ๋ออ๋อ ทำไมน้องเป็นคนโลภมากอ่ะ
ๆฮะคืออะไรอ่ะ
ทำไมน้องเป็นคนโลภมากอะ
โลภมากยังไง
โลภหมดใจที่ใส่หมดทุกคน ปิ้ว
เดี๋ยวจะมาสะดุดตอนนี้ทำไมวะเนี่ย
เน็ตน้องเลยเน็ตพี่ไม่
ใช่ใช่เน็ตเน็ตผมน่าจะไม่ดี ดูดิ โหจบเลยแย่เลยไม่ได้ช็อตน่ารักของพี่เลยโห
ใช่ ยังยัง ตัดจริงอ่ะ
ฮะอะไรนะ
น้องพี่ปัดจริงเหรอ พี่เป็นคนที่ไม่ชอบไม่จริงงั้นพี่จะปัดให้น้องเองปัดจริงอ่ะโอ้น่าสงสาร
ใช่ โหผมหยิบยื่นความรักให้พี่แต่พี่กลับปัดความรักของผม แย่มาก
อะไรเลยก็ขึ้นรถไปหาที่เชียงรายหรอกไอ้
เฮ้ย มาเชียงรายไม่ค่อยมีผับแต่มีร้านนมเดี๋ยวผมจะซดพี่ให้จม หยอกหยอกหยอก
ไอเด็กเวน
หยอกหยอก
คนเหินอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
อะไรผมผมอะไรนะเมื่อกี้พี่พูดคำว่าอะไรนะ
เป็นคนเหินแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่จำความได้หยอกหยอกหื่นแปลว่าอะไรยังไม่รู้จักเลย รู้จักแต่คำว่ารัก
นั่นมีคนโทรมา
นั่น แม่แม่นั่นแม่เดี๋ยวแม่ก็รับแล้ว
อยู่กับแม่
ใช่ แน่อยู่กับใครน่ะ
ถามแม่อยาก ถามแม่ดีว่าอยากมีลูกสะใภ้ไหม
อื้อหือ พี่ต้องมาขอแล้วป่ะแบบเนี้ย
ไอ้เสิร์ชกูต้องไปขออีกทีนึง
ใช่พี่เป็นพี่เป็นผู้ใหญ่อะพี่ก็ต้องมาขอ
ได้ พูดเหมือนของซิงอยู่เนี่ย
ใคร
ซิงก็คงไม่ใช่น้องแล้ว
ผมอะซิงมากซิงร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ซิงเกอร์เบล
จริงอันนี้ผมสาบานเลยเนี่ยด้วยเกียรติของลูกเสือไม่ใช่
ซิงที่ ซาวเอาซาวเอา
อะไรอะไรอะไร
อะไร
ใบเฟิร์นใช่ปะพี่ชื่อใบเฟิร์นใช่ปะ
ของ
นะ
อืม
ยังจำได้อยู่พี่จำชื่อผมได้ปะเนี่ย
มึงยังไม่ได้บอกชื่อกูเลยจ้า
<laughs> ถ้าอ่ะหน้าอย่างผมจะชื่ออะไรได้
ตีมั้ง
ฮะ
ตาตีตีอ่ะ ตาน้องกับตาพี่ใครตีกว่ากัน
ตาตีตรงไหนไหนมะ ตาไม่เห็นตีเลย
ตาพี่ก็ไม่ตีเลย ใช่ไหม
ใช่ตาพี่หวานจังเลยมาชิมหน่อยดิ
เพราะ ปากก็หวานอ่ะ
ดีต้องลองชิมแล้วป่ะแบบเนี้ย เอาเอาโชว์เหนียงอีก